อะไรกันคะลูก หนูทำอะไร
ทำของขวัญให้พ่อก็คือเค้ก
เค้กอะไรคะ
ปีโป้นมสด
เค้กปีโป้นมสด
โอ้เหนียวมือ
เดี๋ยวช่วยกันแกะนะคะช่วยกันแกะ
โอ้ยพอดี
ช่วยกันช่วยกัน
หอมอ่ะมันแบบเหมือนในเนี้ยเรียกว่าไงอะเยลลี่อ่ะจริงๆเหมือนจริงๆ
ที่เราทำกันนะคะ แล้วตอนนี้เราก็กำลังจะปักเทียน
ตรงนี้โอเค
ตรงหลุมตรงรูน่ะที่มีรูน่ะ
นี่
เอาเลยค่ะ ปักดีๆค่ะ
จ้า
รอทำเซอร์ไพรส์พ่อนะคะ
ไม่ต้องแน่นขนาดนั้นก็ได้
พ่อกำลังอาบพ่อกำลังอาบน้ำอยู่
เราก็เซอร์ไพรส์รอเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดไฟ
น่ากิน
นี่ฝีมือเด็กๆนะคะแล้วก็คุณแม่ช่วยด้วยนิดนึง
อยาก อยากเลยผิดผิดการคาด
ผิดค่ะพ่อไม่มา เรียกแล้วกัน
พ่อ
มานี่หน่อยเร็ว
มานี่หน่อยเร็วเร็ว
ๆเร็ว
เร็วเร็วด่วนด่วนเร็วแกล้งว่ามาอะไรสาบ
อะไรลูกพ่อพับผ้าอยู่อ่ะ
เย้ to you
เอ้าเอ้า
Happy birthday to you
เอ้าเอ้า
Happy birthday
Happy birthday
Happy birthday to you
Happy birthday
เต้นด้วยดิ
to you
Happy birthday to you
เทียนละลายแล้ว
อะไรวะ
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เป่าเลยเป่าเลยสองคนเป่าเลย เร็ว โอ้โห
ไม่
ทำไม
ละลาย
ทำไมเอาแต่หัววันเลยอะ
ใครทำเค้กให้ลูก
หนูกันนะคะ
โอ้โห น่ารักจังเลย
มันมีน้ำเทียน
หอมแก้มพ่อยัง
น้ำเทียน
หอมแก้มพ่อยัง
จุ๊บกัน อือหือ จุ๊บกัน อืออือหือ
ขอให้พ่อหนุ่มเป็นพ่อที่น่ารักแบบนี้
มันคืออะไร